ท่านผู้ชมคะ รายการต่อไปติดตามรับชม กิจกรรมข่าวสาร สาระน่ารู้ และความบันเทิงครบครัน กับรายการที่นี่ราชบุรีวาไรตี้ ทางช่อง HCBB บริษัท Huachang Cable BroadBand จำกัด ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ห้างเพชรทองเกษตรโรบินสันราชบุรี ครัวจัดจ้าน บริษัทเกียรติสิริฮอนด้าคาร์ราชบุรีจำกัด บ้านสวนส้มทิพย์รีสอร์ทแอนด์สปา ห้างหุ้นส่วนจำกัดพรชัยอินเตอร์เทรด Wi-Fi Wedding and Studio แอคคอลลาเจนพลัส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่ราชบุรีวาไรตี้ครับ
ที่นี่
กับการอัปเดตเรื่องราวข่าวสารสาระน่ารู้และความบันเทิงแบบครบครันครับที่จะนำมาฝากทุกท่านในเรื่องราวของข่าวสารของจังหวัดราชบุรีของเรา หรือจะเป็นข่าวสารที่น่าสนใจ และก็เป็นเรื่องบันเทิงที่ผมเชื่อว่าหลายคนติดตามอย่างแน่นอนนะฮะ
ใช่แล้วครับท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกครับว่าทุกๆเทปเลยนะครับเราจะมีการอัปเดตข่าวสารกิจกรรมสาระน่ารู้และความบันเทิงครบครันเลยทีเดียวนะครับกับรายการที่นี่ราชบุรีวาไรตี้นะครับกับบริษัท Huachang Cable BroadBand จำกัดครับ
ใช่แล้วครับและในช่วงนี้ครับสำหรับบริษัท Huachang Cable BroadBand จำกัดเราก็มีความพิเศษในเรื่องของโปรโมชั่นพิเศษด้วยนำมาฝากนะครับสำหรับลูกค้าของ Huachang Cable BroadBand นะครับวันนี้ครับเป็นสมาชิกรายปีนะครับเพียงแค่ 2,500 บาทเท่านั้นเองราย 4 เดือนครับเพียงแค่ 1,000 บาทรายเดือนครับเพียงแค่ 300 บาทและพิเศษสุดครับพี่แซค
ครับ
นะครับสิทธิพิเศษยังมอบอีกสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกแนะนำสมาชิกใหม่นะครับเราจะมอบในเรื่องของส่วนลดรายเดือนทันทีอีก
อืม ครับ
1 เดือนไปเลย
โอ้โหสุดๆเลยครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ฝากไปด้วยนะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับรายการที่นี่ราชบุรีวาไรตี้ของเรานะครับออกอากาศทุกวันอาทิตย์เลยนะครับแล้วก็เวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไปนะครับแล้วก็มีเทปรีรันด้วยทุกวันพฤหัสเวลาเดียวกันนี้ครับคุณเอกครับ
ครับ ใช่แล้วครับเอาละครับช่วงแรกในช่วงนี้พี่แซค
ครับ
ข่าวสารในเรื่องของ
ครับ
กิจกรรมไม่ว่าจะเป็นสันทนาการกิจกรรมในเรื่องของที่เป็นประโยชน์ของจังหวัดราชบุรีตอนนี้มีเยอะแยะเลย
ครับ ครับ มากมายเลย
นะครับและในช่วงนี้ผมจะเลือกในเรื่องของข่าวสารที่เป็นข่าวสารที่ดีและก็เป็นข่าวดีของจังหวัดด้วยกิจกรรมตอนนี้ครับเราเป็นการสรุปกิจกรรมในรอบเดือนในเดือนพฤศจิกายนนี้ว่ามีข่าวสารอะไรกันบ้างนะครับซึ่งวันนี้ประกอบด้วยข่าวทั้งหมด3ข่าวด้วยกันครับพี่แซคเดี๋ยว
อ่า ครับ ครับ ใช่แล้วครับ ครับ ซึ่งวันนี้อย่างที่บอกครับว่าเราจะนำเขาเรียกว่า
ฮะ
เอาข่าวที่เป็นกระแสหรือเป็นอะไรที่เขาเรียกบอกว่าชาวราชบุรีทุกๆท่านเลยนะครับได้มีโอกาสไปร่วมงานกันด้วยอ่ะคุณเอกวันนี้มีข่าวมีอะไรมาอัปเดตบ้างครับ
ครับ ฮะ อัปเดตข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับข่าวแรกครับจังหวัดราชบุรีของเรานะครับจัดพิธีเปิดงานตลาดน้ำเหล่าตักลักครับเพื่ออนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมเก่าแก่ของคนริมแม่น้ำซึ่งงานวันนั้นเกิดขึ้นในวันที่ 15 พฤศจิกายนครับนำโดยคุณสุรพลแสวงศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีของเราครับพร้อมด้วยผู้บริหารของจังหวัดอีกมากมายครับ ร่วมกันทำพิธีเปิดที่ตลาดน้ำ เหล่าตักลักเพื่ออนุรักษ์ในเรื่องของวัฒนธรรมเก่าแก่อย่างที่บอกว่าวัฒนธรรมริมแม่น้ำของชาวราชบุรีนี่เก่าแก่จริงๆนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนในเรื่องการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของตลาดน้ำดำเนินสะดวกอีกด้วยนะครับแล้วก็งานในครั้งนี้ครับจัดขึ้น2วันในระหว่างวันที่
ครับ ครับ
15 และก็ 16 พฤศจิกายนนะครับซึ่งในงานพี่แซคมีบรรยากาศของกิจกรรมมากมายการประกวดร้องเพลงต่างๆด้วยและวันนี้ที่นี่ราชบุรีครับเรามีภาพบรรยากาศที่เก็บมาฝากทุกท่านด้วยถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยครับ
ครับ ครับ
จังหวัดราชบุรีจัดพิธีเปิดงานตลาดน้ำเหล่าตักลักเพื่ออนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมเก่าแก่ของคนริมคลอง เมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 นายสุรพล แสวงศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วย นายอดุลรัตน์ อาจยงยุทธ นายอำเภอดำเนินสะดวก นายสมศักดิ์ อภิวันธนกุล ประธานวิสาหกิจชุมชนฟื้นฟูตลาดน้ำดำเนินสะดวก นางดวงใจคุ้มสะอาด ผู้ช่วยผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเพชรบุรี พันตำรวจเอกณรงค์เดช ศักดิ์สมบูรณ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรดำเนินสะดวก นายสิทธิโชคอยู่พงพิทักษ์ กำนันตำบลดำเนินสะดวก และชุมชนคนริมคลองดำเนิน ร่วมกันเปิดงานตลาดน้ำเหล่าตักลัก เพื่ออนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมเก่าแก่ของคนริมคลองดำเนินสะดวก เพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรตลาดน้ำดำเนินสะดวก ปากคลองลัดพลี ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 15-16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 โดยกิจกรรมภายในงานจะมีการแข่งขันประกวดเพลงลูกทุ่ง คนดำเนินหัวใจลูกทุ่ง พร้อมเงินรางวัลและถ้วยรางวัลมากมาย นอกจากนี้ยังมีการประกวดวาดภาพ และการสาธิตการนำผักตบชวามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ เพื่อลดการกีดขวางการสัญจรในคลองดำเนินสะดวก โดยผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนำทีมรณรงค์เก็บผักตบชวา เพื่อสรรสร้างคลองดำเนินสะดวก ให้สะอาดสบายตาแก่ผู้พบเห็น และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่มาท่องเที่ยวในคลองดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี โดยในอดีตที่ผ่านมา คลองดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี เปรียบเสมือนเวนิสของเมืองไทย เนื่องจากมีการค้าขายทางเรือกันเป็นส่วนใหญ่ ต่อมามีถนนหนทางเกิดขึ้น จึงทำให้การค้าขายทางเรือจางหายไป จังหวัดราชบุรีได้เล็งเห็นความสำคัญในส่วนนี้ จึงได้จัดงานอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของคนริมคลองขึ้น เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวให้อยู่คู่กับจังหวัดราชบุรีต่อไป
โอ้โหจะบอกว่าพี่แซคงานนี้ผมเชื่อเลยว่าจะเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ อ่า
และก็ยังบอกว่า ราชบุรีก็เหมือนเวนิสในเรื่องของคลอง
อืม
ของภาคกลางเลยก็ว่าได้เพราะที่นี่มีในเรื่องของแม่น้ำหลายสายแล้วก็อย่างที่บอกว่าตลาดน้ำเรามีชื่อเสียงมากๆเลยครับพี่แซคครับ
ครับ เช่นเดียวกันครับคุณเอกครับผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับอัปเดตหนึ่งข่าวแรกเรานะครับมาต่อกันนี่เลยนะครับอย่างที่บอกครับว่าราชบุรีของเรายังมีอะไรดีๆอีกมากมายเลยทีเดียวนอกจากนะครับจังหวัดราชบุรีของเราแล้วนะครับจัดพิธีการนะครับในเรื่องงานการเปิดงานปีนเขาถ้ำจอมพลซึ่งบอกได้เลยว่านะครับ ในงานนี้นะครับก็จะมีเขาเรียกว่าผู้ที่มีชื่อเสียงแล้วก็เขาเรียกว่าจะมีกลุ่มคนที่ชอบในเรื่องของการ ปีนเขาต่างๆนะครับหรือเข้าไปเยี่ยมชมในเรื่องของ ธรรมชาตินะครับซึ่งนะครับในงานนี้นะเมื่อวันที่ 10นะครับที่ผ่านมาคณะการส่งเสริมนะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงของเรานะครับก็ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนะครับจัดงานนะครับประเพณีปีนเขาถ้ำจอมพลโดยมีนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีของเราเป็นประธานนั่นก็คือ คุณสุรพลแสวงศักดิ์ครับซึ่งในงานนี้นะครับ อธิบดีนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับได้กล่าวต้อนรับด้วยนะครับซึ่งเรามีภาพและบรรยากาศภายในงานนะครับซึ่งอยากจะให้ทุกๆท่านนะครับได้ติดตามรับชมไปพร้อมๆกันครับไปติดตามรับชมได้เลยครับ
จังหวัดราชบุรีจัดพิธีเปิดงานปีนเขาเข้าถ้ำจอมพล เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 ที่ผ่านมา คณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี จัดงานประเพณีปีนเขาเข้าถ้ำจอมพล โดยมีนายสุรพลแสวงศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีปีนเขาเข้าถ้ำจอมพล ครั้งที่ 6 พร้อมชมการแสดงของแต่ละภาค ทั้งภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคใต้ อีกทั้งยังมีการแสดงแสงสีเสียง ตอนราชบุรีศรีปฏิพิน ณ เวทีเชิงเขา โดยมีพลตรีชาติชัยขันสุวรรณ ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรี ให้เกียรติร่วมแสดงนำในครั้งนี้ด้วย ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการอีกหลายท่านที่ร่วมแสดงจากนั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชัยฤทธิ์ศิลาเดช อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ได้กล่าวต้อนรับนายวินัยรุ่งฤทธิ์เดช ประธานคณะกรรมการจัดงาน กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณ ให้กับผู้สนับสนุนทุนการศึกษา และผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ร่วมกับคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี และชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดราชบุรี เครือข่ายภาครัฐและเอกชนได้จัดขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวถ้ำจอมพล และจัดหาทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยที่ขาดแคลน เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียมกัน ซึ่งมีกำหนดจัดงานในระหว่างวันที่ 10 ถึง 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 สำหรับการจัดงานในปีนี้ คณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย ต้องการยกระดับการจัดงานประเพณีปีนเขาเข้าถ้ำจอมพล ให้เป็นงานระดับจังหวัดและระดับประเทศ โดยมีไฮไลท์จัดการแสดงแสงสีเสียง ตอนราชบุรีศรีปฏิพิน โครงเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพ ที่มีความเชื่อมโยงกับอำเภอจอมบึงและจังหวัดราชบุรี เพื่อสร้างความตระหนักให้คนไทยสำนึกรักในความเป็นชาติไทย และสถาบันพระมหากษัตริย์ อันจะเป็นการคืนความสุขให้กับประชาชนชาวจังหวัดราชบุรี ซึ่งมีดารานักแสดง พร้อมนักแสดงกิตติมศักดิ์ของมหาวิทยาลัย และหัวหน้าราชการร่วมแสดง อาทิเช่น พลตรีชาติชายขันสุวรรณ ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรี ซึ่งกำหนดจัดการแสดงแสงสีเสียงในวันที่ 10-11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 และภายในงานยังมีกิจกรรมประเพณีปีนเขาเข้าถ้ำจอมพลของนักศึกษา การเดินขึ้นเขาจอมพล ชมวิวเมืองจอมบึง ชมสวนรุกขชาติ บริเวณรอบถ้ำจอมพล การแข่งขันชกมวยไทย นิทรรศการของชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดราชบุรี การจำหน่ายสินค้าในราคาถูก และมหกรรมดนตรีทุกค่ำคืน
ครับและนั่นก็คือกิจกรรมดีๆครับคุณเอกครับก็เป็นในเรื่องของคนที่รักธรรมชาตินะครับแล้วก็เป็นประเพณีนะครับตั้งนานแล้วหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นการสืบสานประเพณีกันมาในเรื่องของการเขาบอกว่าปีนเขาถ้ำจอมพลเนี่ยก็จะมีแสงสีเสียงแล้วก็อย่างที่เราได้เห็นเมื่อข่าวมาสักครู่นี้นะครับนำภาพมาให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันด้วยนั่นก็คือต้องฝากไปด้วยนะครับในเรื่องของการจัดกิจกรรมก็จัดกัน2วันวันที่10และวันที่11นะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าสนุกสนานมากๆเลย
ครับ อืม ครับ อือฮึ ครับ ครับ
นะครับกับในเรื่องของปีนเขาถ้ำจอมพลครับ
นั่นแหละครับก็เป็นในเรื่องของข่าวที่2นะครับที่พี่แซคบอกว่าเป็นเรื่องของการที่เรารักธรรมชาตินั่นเองมาถึงในเรื่องของข่าวนี้เป็นเอาใจคนสำหรับคนที่รักเรื่องสุขภาพกันบ้างดีกว่าใส่ใจเรื่องสุขภาพนะครับวันนี้มีข่าวสารดีๆนะครับที่โรงพยาบาลเมืองราชครับจัดเสวนาเนื่องในวันเบาหวานโลกนั่นเองครับซึ่งจัดขึ้นในวันที่
ใช่ครับ อืมครับ
14 พฤศจิกายนณโรงพยาบาลเมืองราชอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับโดยนายแพทย์กมินปั้นประสงค์นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลเมืองราชเป็นประธานในพิธีเปิดในงานวันนั้นด้วยนะครับมีการเสวนาให้ความรู้ครับในเรื่องของโรคเบาหวานนะครับซึ่งวันนั้นเป็นวันเบาหวานโลกด้วยนะครับซึ่งก็จะมีภาพบรรยากาศซึ่งจะเก็บมาฝากด้วยถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ครับ ครับและนั่นก็คือการอัปเดตข่าวสารในรอบเดือนนี้นะครับท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดมีกิจกรรมดีๆแบบนี้รายการที่นี่ราชบุรีวาไรตี้เราก็จะไม่พลาดเช่นเดียวกันครับคุณเอกครับ
โอ้ใช่แล้วครับพี่แซคครับและในช่วงหน้าครับเราก็ยังอยู่ในเรื่องของสุขภาพเหมือนเดิม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่ากีฬาเป็นยาวิเศษยังไงนะครับกีฬาก็เป็นสิ่งสำคัญในการที่จะช่วยเราร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีครับในเรื่องของสกู๊ปพิเศษซึ่งจะเป็นสกู๊ปในเรื่องของกีฬาครับเป็นการ
ใช่แล้วครับ
เก็บภาพนะครับเป็นพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาจตุรมิตรเบญจมราชูทิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 5 ในปีนี้ด้วยพี่แซคภาพบรรยากาศจะสนุกสนานขนาดไหน
ครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เดียว
จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวเก็บมาฝากแน่นอนแต่ไงช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับ